大家好 สวัสดีนักเรียนสายชั้นป.3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้วิชาภาษาจีนนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง 课堂用语课堂用语 แปลว่าภาษาที่ใช้ในห้องเรียน โอเคไหมคะ ก็คือคำสั่งต่างๆที่เราใช้ในห้องเรียนนั่นเอง เรามาดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเราอ่านชื่อเรื่องเราก่อนค่ะ 课堂用语 นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ 课堂用语 อีกรอบนึงนะคะ 课堂用语 โอเค เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะเรียนเป็นคำศัพท์เป็นซะส่วนใหญ่ โอเคไหมคะ เราเรียนคำศัพท์นะ เราดูก่อนสิคะ รูปนี้เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังเปิดหนังสือใช่ไหมคะ เปิดหนังสือไปหน้าต่างๆใช่ไหม ภาษาจีนเปิดหนังสือนะคะ ออกเสียงว่า 打开书打开书 แปลว่าเปิดหนังสือนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ 打开书打开书 เก่งมากค่ะ 打开书 แปลว่าเปิดหนังสือนะคะ แปลว่าเปิดหนังสือ ต่อมา แล้วอันนี้ล่ะคะ การ์ตูนตัวนี้ทำอะไรเอ่ย เขาปิดหนังสือใช่ไหมคะ เขาปิดหนังสือ ภาษาจีนปิดหนังสือออกเสียงว่า 合上书合上书 แปลว่าปิดหนังสือนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะ 合上书合上书 คำนี้แปลว่าปิดหนังสือค่ะ ต่อมา รูปนี้ล่ะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย เขาทำอะไรคะ เขากำลังเขียนหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือตัวอักษรจีนนั่นเอง เขากำลังเขียนหนังสือหรือเขียนตัวอักษรจีนอยู่นะคะ ภาษาจีนคำว่าเขียนหนังสือออกเสียงว่า เสียจื้อ เสียจื้อ ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เสียจื้อ เสียจื้อ ออกเสียงเป็นจอจานนะคะ เสียจื้อนะ แปลว่าเขียนหนังสือค่ะ โอเค ต่อมา มีเขียนหนังสือแล้วก็ต้องมีอะไรคะ อ่านหนังสือใช่ไหมคะ เด็กคนนี้ก็คือกำลังอ่านหนังสืออยู่ คำว่าอ่านหนังสือออกเสียงว่า ตูชู ตูชู ทีนี้นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ ตูชู ตูชู ง่ายๆใช่ไหมคะ คำนี้ ตูชู แปลว่าอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือ มีนักเรียนคนไหนชอบอ่านหนังสือไหมคะ มีไหม เราจะชอบอ่านหนังสืออะไรกัน หนังสือเรียน หนังสือการ์ตูน อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คืออ่านหนังสือเยอะๆเป็นสิ่งที่ดีมาก โอเคไหมคะ อย่างน้อยอ่านนิทานอย่างนี้ก็ได้ มันเป็นการฝึกการอ่านของเราไปด้วยใช่ไหมคะ การอ่านหนังสือก็คือ ตูชูนะคะ ตูชู และต่อมา เขากำลังทำอะไรคะ อันดับแรก ก้นเขาอยู่ที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ทำอะไร ลุกขึ้นใช่ไหมคะ เขาลุกขึ้น ภาษาจีนลุกขึ้นยืนนะคะ ลุกขึ้นยืน ภาษาจีนออกเสียงว่า ฉี่ลี่ ฉี่ลี่ แปลว่าลุกขึ้นนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ ฉี่ลี่ ฉี่ลี่ ฉี่ลี่แปลว่าลุกขึ้นนะคะ นักเรียนอาจจะได้ยินบ่อยๆนะ เวลาสมมุติว่าเราช่วยเดินเข้าห้องเรียนไปใช่ไหม กำลังจะเริ่มเรียนใช่ไหมคะ กำลังที่จะเริ่มเรียนนะ หัวหน้าห้องของเราก็จะพูดว่าอะไรเอ่ย ฉี่ลี่ใช่ไหมคะ ฉี่ลี่แปลว่าลุกขึ้น ก็คือให้นักเรียนทุกคนลุกขึ้นเพื่อทำความเคารพคุณครู ทำความเคารพเหล่าซือใช่ไหมคะ ก็คือคำว่าฉี่ลี่นั่นเองที่แปลว่าลุกขึ้นนะคะ ต่อมามีลุกขึ้นแล้วก็ต้องมีอะไรเอ่ย มีอะไรคะ ในคลิปนี้เขาทำอะไรเอ่ย เขานั่งลงใช่ไหมคะ ทีนี้นั่งลง นั่งลงออกเสียงว่า จั่วเซี่ย จั่วเซี่ย แปลว่านั่งลงนะ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ ทีนี้ จั่วเซี่ย จั่วเซี่ย คำว่าจั่วเซี่ยก็คือนั่งลงนะคะ นั่งลงคือจั่วเซี่ย ฉี่ลี่คือลุกขึ้นนะคะ จั่วเซี่ยกับฉี่ลี่นะ ต่อมา ให้นักเรียนดูนะคะ มีคำว่า เหอช่างชู เหอช่างชู แปลว่าอะไรคะ แปลว่าปิดหนังสือนะคะ แปลว่าปิดหนังสือ และคำนี้เลย ตาคายชู ตาคายชู แปลว่าอะไรคะ เหอช่างชู แปลว่าปิดหนังสือ ตาคายชูก็ต้องแปลว่า เปิดหนังสือใช่ไหมคะ แปลว่าเปิดหนังสือ ทีนี้เราจะมีเกมให้เล่น ให้นักเรียนทำตามคำสั่งของเหล่าซือโอเคไหมคะ นักเรียนหาหนังสือมาหนึ่งเล่มสิหามาหนึ่งเล่มนะคะ หนังสือหรือว่าสมุดก็ได้ ถ้ามีหนังสือเรียนอะไรอยู่ข้างๆ หยิบมาก่อนนะคะ เอามาก่อน นักเรียนมีหนังสือกันหรือยังเอ่ย ทีนี้ถ้าทุกคนมีหนังสือแล้วนะคะ เราจะสั่งคำสั่งให้นักเรียนเปิดปิดหนังสือโอเคไหม เป็นภาษาจีนโอเคไหมคะ ให้นักเรียนฟังดีๆนะว่าเราจะพูดว่าเหอช่างชูหรือว่าตาคายชูโอเคไหมคะ ถ้าพูดเหอช่างชูให้ปิดหนังสือ และถ้าพูดตาคายชูให้เปิดหนังสือโอเคไหมคะ พร้อมไหมเหอช่างชูคือปิดนะตาคายชูคือเปิดนะคะ พร้อมไหม ถ้าพร้อม一二三合上书打开书合上书打开书合上书打开书打开书เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีใครเหอช่างชูมีใครปิดหนังสือไหมคะ มีไหม เราช่วยสั่งว่าตาคายชูนะคะ แปลว่าเปิดหนังสือนะ นักเรียนต้องเปิดหนังสืออยู่นะคะ ต่อมาเหอช่างชู打开书合上书打开书合上书合上书พอได้ไหมคะ จำกันได้ไหมเอ่ยเหอช่างชูตาคายชู มีใครทำถูกหมดเลยไหม เราชูสั่งอะไรไปปุ๊บทำถูกหมดเลยว่าต้องเปิดหนังสือปิดหนังสือมีไหมคะ มีคนทำถูกทั้งหมดไหม ถ้าถูกทั้งหมดเราจะเตียนจ้านให้เลยค่ะ เตียนจ้านเตียนจ้านเลย ถือว่าสุดยอดมากๆเลย โอเคไหม ก็คือเหอช่างชูคือปิดหนังสือนะคะ และตาคายชูคือเปิดนะ ต่อมาคำว่าจั่วเซี่ย จั่วเซี่ย แปลว่าอะไรคะคำนี้จั่วเซี่ย จั่วเซี่ยแปลว่านั่งลงใช่ไหมคะ แปลว่านั่งลง และคำตรงข้ามคำว่านั่งลงก็คือคำว่าฉีลี่ ฉีลี่ คำนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าลุกขึ้นนะคะ จั่วเซี่ยคือนั่งลงนะ ฉีลี่คือลุกขึ้น ทีนี้นักเรียนเตรียมร่างกายตัวเองให้พร้อมเลย เราจะมาลุกขึ้นและนั่งลงกันนะคะ โอเคไหม ทวนอีกรอบนะคะ จั่วเซี่ยแปลว่าอะไรเอ่ย จัวเซี่ยแปลว่านั่งลงนะคะ และฉีลี่แปลว่ายืนขึ้นนะฉีลี่แปลว่ายืนขึ้นนะ อันดับแรกให้นักเรียนฉีลี่ก่อนเลย ให้นักเรียนทุกคนยืนตรงก่อนนะคะ ยืนตรงก่อน และถ้าสมมุติเราชูบอกว่าให้จั่วเซี่ย นักเรียนก็สามารถนั่งลงที่เก้าอี้หรือว่านั่งลงที่พื้นก็ได้ โอเคไหมคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะ ฉีลี่คือลุกขึ้นนะคะ และจั่วเซี่ยคือนั่งลงนะ พร้อมไหมคะ เราจะปิดคำศัพท์นะ อันดับแรกนักเรียนทุกคนจะต้องฉีลี่อยู่นะ ตอนนี้ทุกคนฉีลี่ไหมคะ ลุกขึ้นอยู่ไหม ถ้าพร้อมแล้ว一二三坐下起立坐下起立坐下坐下坐下起立坐下起立坐下起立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 坐下หมดแล้วค่ะ มีใครอยู่ในท่าจั่วเซี่ยบ้างคะ จั่วเซี่ยคืออะไรเอ่ย จั่วเซี่ยคือนั่งลงใช่ไหมคะ นั่งลง มีใครนั่งที่บนเก้าอี้หรือว่าบนพื้นอยู่ไหมคะ ถ้านั่งอยู่แสดงว่าถูกต้องนะคะ ถือว่าถูกต้องนะ ถ้าใครฉี่ลี่หรือว่ายืนขึ้นอยู่นี่ยังผิดอยู่นะคะ เพราะว่าเราคือสั่งว่าให้จั่วเซี่ยแล้วนะ อันสุดท้าย แล้วมีใครถูกทั้งหมดเลยไหมคะ ในคำสั่งที่เราสั่งไป มีคนถูกหมดไหม สั่งฉีลี่ก็ยืนถูกต้องเลย สั่งว่าจั่วเซี่ยก็คือนั่งลงเลย มีคนถูกทุกอันไหมคะ ถ้าถูกทุกคำสั่งเลยเราจะเตียนจ้านเตียนจ้านให้เลยนะคะ เตียนจ้านให้อีกรอบหนึ่งเลย ต่อมานะคะ ต่อมา คำศัพท์คือคำว่า ตู่ชู ตู่ชู โอเคไหม คำว่าตู่ชูแปลว่าอะไรคะ ตู่ชูแปลว่า อ่านหนังสือ โอเคไหมคะ ตู่ชูคืออ่านหนังสือ และอีกคำหนึ่งคือคำว่าเสียจื้อ เสียจื้อ โอเคไหมคะ ตู่ชูกับเสียจื้อนะ เสียจื้อแปลว่าเขียนหนังสือนะคะ ตู่ชูอ่านหนังสือ เสียจื้อเขียนหนังสือ โอเคไหมคะ ตู่ชูกับเสียจื้อ ตู่ชูกับเสียจื้อ ถ้าตู่ชูก็คือให้ตอนนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ให้เปิดหนังสือนะ ถ้าเปิดหนังสืออยู่แปลว่าตู่ชูนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราชูพูดว่าเสียจื้อ เสียจื้อ ให้นักเรียนหยิบดินสอนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาทำท่าเหมือนจะเขียนนะคะ ไม่ต้องเขียนลงไปนะ ไม่ต้องเขียนลงไปนะคะ แค่ทำท่าเหมือนว่าเราจะเขียนเท่านั้นเอง โอเคไหมคะ ถ้าเราชูพูดตู่ชูให้นักเรียนอยู่หน้าหนังสือนะคะ แล้วก็เปิดหนังสือนะทำท่าเหมือนอ่านหนังสือ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราชูพูดว่าเสียจื้อให้นักเรียนหยิบดินสอหรือปากกาที่อยู่ข้างๆตัวเองนะคะ ยกขึ้นมาทำท่าเหมือนจะเขียนนะ แค่สมมุติว่าเขียนเฉยๆ โอเคไหมคะ ไม่ต้องกดดินสอหรือว่าเปิดปากกานะ แค่สมมุติเฉยๆนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราชูพูดว่าตู่ชูอีกรอบหนึ่งให้นักเรียนวางปากกานะคะ แล้วก็ทำท่าอ่านหนังสือ โอเคไหม ถ้าเราชูพูดว่าเสียจื้อก็หยิบปากกาขึ้นมาใหม่แล้วทำท่าเขียนหนังสือ โอเคไหมคะ ตู่ชูคืออ่านหนังสือ เสียจื้อคือเขียนหนังสือนะคะ ตู่ชูกับเสียจื้อพร้อมไหมคะ ต้องหาดินสอหรือปากกาข้างตัวเองให้พร้อมนะ พร้อมเปิดหนังสืออยู่นะคะ โอเคไหม อันดับแรกเลย一二三读书写字读书写字写字写字读书写字读书写字写字读书读书มีใครถูกทั้งหมดไหมคะ มีไหม ตูชูกับเสียจื้อมีไหมคะ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ถ้าถูกทั้งหมดตามคำสั่งทั้งหมดเราชุดก็เตียนจ้านให้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าสุดยอดทั้ง3ครั้งเลยนะคะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีนี้นักเรียนแยกออกยังคะคำว่าตูชูกับเสียจื้อ น่าจะแยกออกแล้วใช่ไหมคะ น่าจะทำความหมายกันได้แล้วเนาะ ตูชูคืออ่านหนังสือ เสียจื้อคือเขียนหนังสือนะคะ ต่อมาคือการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจากรูปภาพไปหาพินอินนะ ในรูปภาพนั้นนักเรียนฉบับของนักเรียนจะเป็นแบบปริ้นนะคะ ปริ้นสีขาวดำใช่ไหมคะ อาจจะรูปภาพไม่ชัดเนาะ ให้นักเรียนดูตัวจีนนะคะ ดูตัวจีนข้างบน แต่ละรูปจะมีตัวจีนอยู่นะคะ โอเคไหม และให้นักเรียนลากจากรูปภาพมาหาพินอินให้ถูกต้องนะคะ มาดูรูปแรกนะ รูปแรกคือคำว่าจั่วเซี่ย จั่วเซี่ย โอเคไหมคะ รูปที่สองคือ 合上书合上书 รูปที่ 3 คือ 打开书打开书 รูปที่ 4 คือ 起立起立 รูปที่ 5 คือ 读书读书 และรูปที่ 6 นะคะ รูปสุดท้ายคือ 写字写字 การบ้านวันนี้ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็คือแค่โยงเส้น บทเรียนในวันนี้ของเราก็คือมีไม่เยอะนะคะ มันเป็นแค่ภาษาที่ใช้ในห้องเรียนนะคะเวลาอยู่ในห้องเรียน ถ้าอยู่ในห้องเรียน ถ้าเหล่าซือพูดคำไหนนักเรียนต้องทำท่าให้ถูกต้องนะคะ โอเคไหม ถ้าสมมุติเปิดเทอมเราจะมาลองเล่นเกมเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคไหม งั้นสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านได้ถูกต้องทั้งหมดนะคะ วันนี้เหล่าซือก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ 谢谢大家 บ๊ายบาย。